ทำการถอนเงินของธนาคารธกสนะครับ ซึ่งในการถอนเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั้นท่านผู้ชมต้องทำการสร้างเป็นรหัสนะครับที่แอปพลิเคชันของธกสก่อนนะครับและหลังจากนั้นเราก็นำรหัสหกตัวนี้พร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปยื่นกับพนักงานเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นการอัปเดตนะครับ ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ถอนเงินนะครับตรงนี้ปึ้ง และจะมีหัวข้อให้เราเลือกนะครับว่าเราเลือกจะถอนเงินเป็นอะไรระหว่าง เอ ที เอ็ม กับตัวแทนธนาคารนะครับเราเลือกไปที่ตัวแทนธนาคาร ซึ่งตัวแทนธนาคารก็จะมีที่เดียวนะครับก็คือเคาน์เตอร์เซอร์วิสในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับอ่าเราก็ระบุจำนวนเงินไปก่อนนะครับตรงนี้ ว่าต้องการถอนเท่าไหร่ ห้าร้อยบาทกดยืนยันนะครับ ค่าธรรมเนียมครั้งละสิบห้าบาทนะครับถอน
สวัสดีค่ะ
ถอนเงินธกสครับ
ถอนเงินก็ช่องกลางนะคะพี่
ของธนาคาร
ของธนาคารธกส
ลูกค้ากดปุ่มเขียวค่ะ
กดปุ่มเขียว
ลูกค้านำบัตรประชาชนมาไหม
เอามาครับ
เดี๋ยวลูกค้านำบัตรประชาชนออกมา เสียบบัตรประชาชนที่เครื่อง
เสียบบัตร
จะมีรูเขียว
กำลังอ่าน
ด้านหลังรับอะไรคะ
อ่า เอ็มแดงครับ
เอส เอสแดงซองหนึ่ง
เอ็มแดง
เอสเอ็แดงเนาะ
นำบัตรออก
นำบัตรออก
เอาออก
เอ็
L M
เลยใช่ไหมครับ
มแดงซองแข็งซองอ่อนค่ะ
ซองอ่อนครับ
ซองอ่อนนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ขอให้ลูกค้าปล่อยก่อน
หนึ่งร้อยถึงห้าพันถอนได้สูงสุดสองหมื่นอ๋อ
เงินสดหนึ่งร้อยสองบาทนะคะ
ถอนได้สูงสุดสองหมื่น กดยืนยัน
ตอนสามสิบบาทค่ะ โอเคค่ะฐานะเซ็นใหม่ค่ะ อันนี้คืออะไร
รหัสถอนเงิน เก้าเก้าเก้า
ใช่ค่ะมีบาร์โค้ดลูกค้าทำรายการบนแอปพลิเคชันหรือยังคะ
เจ็ดห้าสาม ทำแล้วครับเรียบร้อย
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร
สวัสดีค่ะ
มันจะต้องบวกค่าบริการไปด้วยเลยใช่ไหม
จำนวนคีย์
ไม่
คีย์จำนวนเงิน
ใช่มันจะหักค่าบริการเลยถ้าคิดจำนวนเงินแล้วอะ
จำนวนเงิน ห้าร้อยบาท
แล้วทำบัตรอะไรไหมคะลูกค้า
ทำบัตรนะครับ
ทำบัตรเลยนะ กดปุ่มสีเขียวด้านหน้าจ้ะ
ยอดที่หนูต้องให้เป็นสี่ร้อยแปดสิบห้านะ
อืม โอเคคีย์ไปห้าร้อยลบสิบห้าเหลือสี่แปดห้าโอเค
แล้วก็กดเขียว
กดยืนยัน
กดหน้าจอถูกต้อง
ลูกค้ากดเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เสร็จแล้วปุ่มสีทำการสิบห้าบาทเป็นหกพันสามร้อยห้าสิบสี่
รอรับเงิน สี่ร้อยแปดสิบห้าบาท
สี่ร้อยแปดสิบห้านะ
แยกพันหนึ่ง
ครับ
อ่า ลูกค้าเซ็นตรงนี้
เซ็นชื่อ อันนี้บินผมใช่ไหมครับ เรียบร้อย